สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ใน Facebook กันนะคะ ก็ได้เลยเข้ามาในเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า km-social นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ เว็บไซต์ km-social ก็จะอยู่ด้านบนสุดเลยค่ะ กดกันไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ในตัวบริการตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการนะคะ แพลตฟอร์มตัวนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KM-social แล้วนะคะคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ กดไปตรงคำสั่งซื้อใหม่ก็จะเป็นหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ หมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook นะคะ เพิ่มติดตามโปรไฟล์นะคะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ขอเลือกไปด้านบนสุดนะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการ ตัวนี้ต้องเปิดการติดตามด้วยนะคะ เงินยอดไม่ได้คืนให้นะคะ ตัวนี้นะคะขั้นต่ำอยู่ที่ 100 ใส่ไป 100 นะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทาง ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ คือออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะหากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ ส่งกับแอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะรอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ตัวนี้มีอยู่ 2 ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน QR Code นะคะ รับโบนัส 5% กันเลยนะคะ กับคริปโตสามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยค่ะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ก็สามารถคัดลอกลิงก์กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยค่ะนำเลขออเดอร์นะคะมาวางกันตรงหัวข้อตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ไปดูที่หน้าโปรไฟล์ Facebook กันนะคะ ยอดผู้ติดตามขึ้นกันหรือยัง ย้อนกลับดูนะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ เพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ KM-Social นะคะ